เทรดตามสัญญาณหาเงินตลาด OTC แม่นยำทำกำไรทุกวันเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาใช้สัญญาณตัว 1 นาทีนะครับเป็นตัว Predator นะครับซึ่งเป็น Signal นะที่มีลูกศรสัญญาณนะครับสีเขียวสีแดงชี้บอกจุดเข้าของเรานะครับโดยวันนี้ผมจะมีการเพิ่ม Indicator 1 ตัวนะครับซึ่งเอามาใช้คู่กับตัวสัญญาณ 1 นาทีด้วยนะครับในการคัดกรองออเดอร์ในการเข้าเทรดนะครับสำหรับวิธีการคัดกรองนะครับที่ผมได้เพิ่มอินดี้เข้ามา 1 ตัว สามารถไปดูได้ที่คลิปด้านบนตรงนี้นะครับผมได้สอนวิธีการเพิ่มของตัวอินดี้ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับก็สามารถย้อนขึ้นไปดูด้านบนตรงนี้ได้นะครับสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับก็อยู่กันที่คู่ EUR GBP นะครับสำหรับคู่นี้นะครับมีสัญญาณลูกศรสีแดงมา และเราก็มาสังเกตแท่งเทียนตรงนี้นะครับซึ่งเป็นคู่ EUR GBP นะครับเกิดเป็นแท่งสีแดงนะครับเทลงมาอย่างนี้นะครับแล้วมาสังเกตตัว moving average นะครับตรงนี้ก็เป็นสีแดงเหมือนกันก็อยู่ใต้เส้นศูนย์ด้วยนะครับเส้นศูนย์นี่ก็คือจะมีเส้นกึ่งกลางตรงนี้อยู่นะครับถ้ามันอยู่มากกว่าศูนย์เนี่ยมันจะเป็นแท่งเขียวโผล่ขึ้นไปแต่ถ้ามันอยู่ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแท่งแดงทิ้งตัวลงมาอย่างนี้นะครับก็จะเป็นจุดสัญญาณที่ confirm นะครับบวกกับตัวลูกศรมาเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าออเดอร์เทรดซื้อลงกันนั่นเองเหมือนเดิมครับเราจะเปิดออเดอร์เมื่อมันครบตามเงื่อนไขเนี่ยเราก็กดตรงวิที่ 31 หรือวิที่ 59 ตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นการเทรดสั้น 1 นาทีนะครับสำหรับออเดอร์นี้เราก็เปิด sell ซื้อลงมานะครับก็มารอลุ้นผลลัพธ์กันนะครับว่าออเดอร์นี้จะปิดชนะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มีสัญญาณคู่ GU มานะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันหน่อยว่าเอ๊ะ GU เนี่ยมันน่าซื้อไหมสำหรับตัว GU เนี่ยนะครับตัวของ moving average นะครับยังอยู่ด้านบนยังไม่เหมาะกับการที่จะเข้าซื้อลงนะครับเดี๋ยวเราเตรียมไม้ทบกันไว้ด้วยนะครับ EG ยังไงครับต้องทบไหมนะครับโอเคกราฟเทลงมาสวยงามนะครับก็ปิดชนะไม้1ไปสวยๆเลยนะครับอันนี้เราก็รอดพ้นนะไม่ต้องทบไม้นะครับก็เป็นการเข้าไม้1สวยๆเลยนะครับสำหรับคู่ GU นะตอนนี้นะครับ GU เห็นไหมครับว่าเราใช้ตัว Indie 1ตัวในการคัดกรองด้วยนะครับเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยนะครับก็ อินดี้นะครับบอกว่าทิศทางโดยรวมของตัว GU เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปเนื่องจากมันเป็นเทรนทิศทางที่จะวิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสังเกตจากตัวแท่งเทียนนะครับยืนเหนือเส้นศูนย์เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับเพราะว่าเทรนขาขึ้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าก็มาสรุปผลนะจากใช้อินดี้ในการคัดกรองในการหลบ loss นะครับเห็นไหมครับว่าลูกศรเนี่ยมันมาแบบนี้นะครับตลอดทั้งวันอยู่แล้วเราก็ต้องมาคัดกรองออเดอร์เพื่อความแม่นยำนะครับโดยใช้อินดี้ตัวนี้เห็นไหมครับอันนี้ผมก็หลบ loss ได้นะครับเนื่องจากใช้อินดี้ตัวนี้นะครับเพราะว่าอินดี้ตัวนี้มันบอกเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแล้วมันมีสัญญาณการซื้อลงเนี่ยเห็นไหมครับเราไม่ได้เข้าซื้อลงลูกศรนี่ก็วิ่งไปถึง3ออเดอร์เลยนะครับก็เป็นแพ้นะครับถ้าใครเข้าตามไปแต่ผมนะครับใช้ตัวนี้ในการคัดกรองทำให้ผมหลบ loss ไม่เจอ loss ในคู่นี้นะครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่ 2 ของเรานะครับ อยู่กันที่คู่ EUR USD นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณจากคู่นี้นะครับ มองทิศทางที่จะวิ่งขึ้น สังเกตนะครับตัว moving average นะครับของเราตรงนี้นะครับเป็นแท่งเขียวยืนเหนือเส้นศูนย์นะครับ และตรงนี้ก็เขียวเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทิศทางนะครับที่กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอมันเปลี่ยนแท่งเทียนเราก็เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนะครับ เพราะว่ามันก็ครบตามเงื่อนไขนะครับที่เราได้ใช้อินดี้ตัวนี้ในการคัดกรองบวกกับตัวลูกศรมานะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มารอลุ้นออเดอร์กัน ระหว่างนี้ก็มีสัญญาณ EG มานะครับ ผมก็แวะไปดูมานะครับ ก็ยังไม่ค่อยเจอสวยสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว EG เนาะ ผมก็จะเน้นเทรดเป็นคู่ๆไปนะครับสำหรับคู่นี้ก็ขอเฝ้าระวังตัว EU ก่อนละกันนะ เพราะว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างเทที่จะแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้ 2 ด้วยนะ ไม้ 2 ที่ผมทบเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวก็เหลือสักประมาณ 10 วิสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมเปิดดีลใหม่นะครับ เพื่อเป็นไม้แก้นะครับ จากที่เราซื้อผิดทางนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราก็เข้าตามเงื่อนไขเนาะเราก็ต้องไป นี่นะครับก็เหลือประมาณ 5 วินะครับ ตอนนี้ 4 3 2 1 นะครับ ผมก็เปิดทบไม้นะครับ แก้ไม้ที่ 2 ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการเทรดแก้ไม้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีการเกิดลูกศรสัญญาณเนี่ยขึ้น 2 ลูกศรนะครับ เพื่อเป็นทิศทางให้เราเนี่ยนะครับ แก้ไม้อีกครั้งหนึ่ง ในการที่จะทำให้มัน cover กับที่เราขาดทุนไปในไม้แรกนะครับ ไม้นี้ผมใส่อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ถ้าไม้นี้ชนะ ผมจะได้กำไรอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ หักลบกับที่ผมแพ้ในไม้แรกเนี่ย ผมจะเหลือกำไรอยู่ที่ 700 บาทนะครับสำหรับเซตนี้โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวินาทีแล้วนะครับ กราฟก็ค่อนข้างดีสวยงาม ตรงนี้มีสัญญาณต่อนะครับ EG นะครับ EG นี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ เข้าตามเงื่อนไขเนาะ เป็นแท่งสีเขียวด้วยนะครับ ตัว moving average นะครับ บวกกับตัวแท่งเทียนก็เป็นแท่งสีเขียว เดี๋ยวเราปิดคู่นี้ชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EG นะครับสำหรับตัว 1 นาที เดี๋ยวเราเตรียมเปิด order buy ซื้อขึ้นนะครับ เปลี่ยนแท่งปุ๊บเราก็เปิด buy ซื้อขึ้นมาต่อแบบนี้เลยนะครับสำหรับ EG เห็นไหมครับว่าเทรดตามสัญญาณเนี่ยมันมีสัญญาณมาเรื่อยๆนะครับ เราก็มาดูการคัดกรองอินดี้ตัวนี้นะครับ ใช้คู่กับตัวสัญญาณกัน เห็นไหมครับว่าออเดอร์ของตัว EU ของเราที่แก้ไม้ 2 มาก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับคู่ EG เนาะ เราก็เปิดไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นการมองทิศทางที่วิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เหลือ 5 วิสุดท้ายครับผม 3 วิครับ 2 แล้วก็ 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับ เข้าเทรดกันมาตามตัวสัญญาณนะครับ 3 ออเดอร์นะครับ มีการแก้ไม้ 1 ออเดอร์นะครับ ก็ชนะกันมาสวยงามนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ คู่ EUR USD นะครับ เดี๋ยวผมรอราคาเด้งกลับมาประมาณราคาเปิดนะครับ เดี๋ยวซื้อลงนะ ตอนนี้นะครับผมเด้งกลับมาแล้วนะครับทำการซื้อลง อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันสำหรับออเดอร์นี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 10 กว่าวินาทีนะครับ กราฟค่อนข้างปริ่มเลยนะครับ แต่เราก็ยังมองทิศทางวิ่งลงนะครับ เพราะเนื่องจากตัว moving average นะครับ ก็เป็นก้อนสีแดงอยู่ใต้เส้นศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงครับ 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดชนะไปสวยงามนะครับ กับออเดอร์ที่ 4 ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดออเดอร์สุดท้ายนะ มีตัว EG มาสวยนะครับ แต่ EG เนี่ยผมไปแวะไปดูมาเมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะ moving average ยังมันอยู่ข้างบนอยู่ อ่ะ ตรงนี้นะครับเรา win กันมา 4 ออเดอร์ ยังค้างอีกออเดอร์หนึ่งเราก็จะปิด job วันนี้กันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคู่ EUR GBP นะครับ คู่นี้มีสัญญาณการซื้อขึ้นนะครับ ตัว moving average ของเราก็เป็นสีเขียวนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าดูจาก moving average แล้วปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แล้วบวกกับตัวสัญญาณลูกศรมามีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ เราก็เทรดตามเงื่อนไขกัน ตอนนี้เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟค่อนข้างปริ่ม เดี๋ยวเราจะเตรียมไม้ 2 เอาไว้แก้ด้วยนะครับ เราก็จะใส่ที่ 2,000 โอเค เราก็ทำการเปิดไม้ 2 ขึ้นไปนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าไม้แก้นะครับ เพราะว่าดูเห็นไหมครับ มีสัญญาณตัวลูกศรนะครับ ขึ้นมาอีกลูกศร ก็เป็นทิศทางที่กราฟเนี่ยต้องแก้ไม้ซื้อขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือประมาณ 10 กว่าวินะครับผมกราฟก็ไม้ที่เราแก้มานะครับ ก็ขึ้นมาสวยงามเลยนะครับ 5 วิสุดท้ายนะครับ 4 3 แล้วก็ 2 แล้วก็ 1 นะครับ ก็ปิดชนะนะครับ ก็ปิดจบงานกันวันนี้นะครับ ก็ทำกำไรไปทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ win กันสวยงามเลย สรุปยอดนะครับที่เราเทรดกันมาทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ก็มีไม้แก้ไป 2 เนาะ โดยรวมแล้วนะครับ ปิดจบกำไรอยู่ที่ 3,963 บาทนะครับ ก็เทรดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หาเงินได้ 3,963 บาทสวยๆนะครับ โดยไม่ต้องวิเคราะห์เยอะเนาะ มีสัญญาณตัว 1 นาที Predator คอยวิเคราะห์ให้เรานะครับ เราก็เอามาคัดกรองกับ indicator ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ทุกวันแล้วครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเข้ารีบออกนะครับ จับจังหวะตลาดให้ดีนะครับ และเราก็เข้ามาเทรดนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ชัวร์ว่าตลาดตอนนั้นสัญญาณมัน win ดีไหมนะครับ ก็ให้ใช้บัญชีทดลองนะครับในการฝึกฝนหรือ test ตลาดไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอ และโพสต์ที่ปักหมุดนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ